โซนี่นะฮะ เป็นรุ่นวินเทจ ข้างหน้ามี headphone แล้วก็ไมค์ซ้ายขวา ทุกอย่างปกติหมดนะ ไมค์ เลขเคาน์เตอร์ เดี๋ยวทดสอบระบบเทปนะฮะ ตัวนี้ไฟร้อยนะครับ
ดิจิมอนทั้งเจ็ดคู่หูทั้งเจ็ดนักสู้ผู้มีหัวใจพร้อมต่อเด็กนักสู้และผู้
กอหน้ากอหลังได้นะฮะ กอฝั่งซ้ายนี่จะช้าหน่อย
มีคู่หู
แต่ฝั่งขวานี่เร็ว อันนี้เปลี่ยนสายพานให้ใหม่แล้วนะฮะ
แล้วไฟแม่มดเป็นคู่หู ยามาโตะสุดหล่อ คู่หูกาบูมอน
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะฮะ เปิดไมค์ ไมค์ซ้ายนะฮะ เดี๋ยวมาไมค์ขวา ไมค์ขวาติดนะฮะ สังเกตเข็ม เดี๋ยวรอฟังที่อัดเมื่อกี้ฮะ
สาวไวโจมีจียามอนพลังไฟแม่มดเป็นคู่หู ยามาโตะสุดหล่อ คู่หูกาบูมอน
เลขเคาน์เตอร์เดินนะฮะ เนี่ยฮะ ที่อัดเมื่อกี้นะครับ อัดไมค์ซ้ายไมค์ขวา ระบบอัดปกตินะฮะ มีช่องเสียบ
อนว่าไปตามเรื่อง
line in line out ข้างหลังนะฮะ
กูกบมอนลูกปลากระจาย
อี เจ็ดนะฮะ ใช้ได้ทุกอย่างฮะ โอเคครับ